การที่จิตเราสงบอยู่ในอารมณ์อันเดียว นี่แหละคือสมถกรรมฐานจิตได้พักผ่อนแล้วไม่วอกแวกไปที่อื่น เพราะฉะนั้นเคล็ดลับของการทำสมถะนะอยู่ที่รู้จักเลือกอารมณ์กรรมฐาน หลวงพ่อหายใจเข้าพุทออกโธหลวงพ่อมีความสุข เพราะฉะนั้นหลวงพ่อหายใจเข้าพุทออกโธปุ๊บสงบเลย ถ้าเรารู้จักปฏิบัตินะ เราไม่ต้องเลียนแบบคนอื่น เราดู ว่าใจเราอ่ะอยู่กับอารมณ์อันไหน แล้วมีความสุข เราอยู่กับอารมณ์นั้นนะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะเคล็ดลับของการทำสมถะให้ใจสงบ ก็คือการรู้จักเลือกอารมณ์นะสังเกตตัวเองว่าเราอยู่กับอารมณ์กรรมฐานอะไร แล้วจิตใจเรามีความสงบมีความสุข ความสุขของสมาธินะสมาธิถ้าเราทำแล้วมันมีความสุข สิ่งที่ทำให้สมาธิเกิดคือความสุขนะ ความสุขเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสมาธินี่เป็นกฎของธรรมะข้อหนึ่งเลยนะ ถ้าเราทำกรรมฐานแล้วเราไม่มีความสุขเลยทรมานมากเลยนะ ใจไม่สงบใจเพียงวอกแวกวอกแวก เพราะงั้นไปดูตัวเอง อยู่กับกรรมฐานอะไรแล้วมีความสุขก็อยู่กับกรรมฐานอันนั้นไปนะ อย่าอยากสงบ ถ้าอย่างหลวงพ่อหายใจแล้วเมื่อไหร่จะสงบเมื่อไหร่จะสงบรับรองไม่สงบ อย่างหลวงพ่อเวลาทำความสงบสมัยแรกนะหายใจเข้าพุทหายใจออกโธไป จิตสงบก็รู้จิตฟุ้งซ่านก็รู้ จิตเฉยเฉยก็รู้จิตรำคาญก็รู้ หายใจไป มันจะเป็นยังไงก็ช่างมันแต่เราอยู่กับลมหายใจของเราไปเรื่อยๆสมถะกรรมฐานมีจิตเป็นหนึ่งมีอารมณ์เป็นหนึ่งพอมีความสุขนะใจมันสงบนะ เห็นไหม เราอยู่กับอารมณ์กรรมฐาน แล้วเรามีความสุขนะ ใจเราก็สงบ เห็นไหมว่าอารมณ์กรรมฐาน ไม่เลือกเลยอะไรก็ได้ ขอให้อยู่แล้วมีความสุขเท่านั้นแหละแต่อารมณ์นั้นต้องไม่ทำให้กิเลสเราแรงเกินไปนะ อย่างไปดูหนังโป๊แล้วบอกยังมีความสุขอันนี้ไม่ได้หรอกกิเลสมันแรง หรือไปด่าคนแล้วมีความสุขนี้ไม่ได้นะ ด่าไปด่ามากิเลสเรายิ่งแรงอย่างนี้ไม่ดี เอากรรมฐานอารมณ์อะไรที่มันไม่ยั่วให้กิเลสรุนแรงอะแล้วเรารู้ไป มีใจที่ธรรมดาธรรมดาไปรู้กรรมฐานอย่างมีความสุข ไม่นานจิตจะสงบ สิ่งที่ได้มาคือจิตจะมีพลังนะ เรื่องที่มีฤทธิ์มีเดชมีพลังจิตอย่างโน้นอย่างนี้เกิดจากการทำสมถกรรมฐาน